สวัสดีครับ บ่ายๆ ครับผม พาเชอรี่ไปออกกำลังนะครับผม เดินออกกำลัง ก็จะพาไปเล่นน้ำด้วยครับ บริเวณ วันนี้หนีหมาที่อยู่บ้านไอ้โก้ชอบตามเหลือเกิน วันนี้ล็อกตัวไว้ พาเชอรี่มาทีเดียว มันวุ่นวายครับผม ไอ้หมาก็จะไล่ช้าง ช้างจะไล่หมา เอ้า วันนี้ล็อกตัวไว้ เอามาแต่เชอรี่ <coughs> มาเชือกเดียวแล้ว อยู่เชือกเดียว มาเชือกเดียวนะครับผม ไป รอบๆ นะครับ ทุ่งนา กลายเป็นป่าอ้อยไปหมดแล้วล่ะ นี่ก็จะเป็นสวนมะพร้าวน้ำหอม เพิ่งกำลังจะปลูกได้ปี 2 ปีนะฮะ ไปครับ เราจะไปเล่นน้ำกัน เชอรี่จังครับ เชอรี่จังครับ ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ เชอรี่จังนะครับผม บ้านก็ดูยังไม่เสร็จง่ายนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ เชอรี่จังนะครับผม ค่ำก็ทุกเย็นแล้วครับผม ก็จะไลฟ์ขายผลไม้นะครับ ขายอาหารพอได้สะสมคะแนนสร้างบ้านนะครับผม บริเวณที่จะไปนะครับ หนองน้ำสาธารณะ ใช้น้ำเป็นดึงประปาขึ้นหมู่บ้านนะครับ ชื่อครับผม